กาลครั้งหนึ่งมีครอบครัวยากจนครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ที่ชายป่า ครอบครัวนี้มีลูกสาวหลายคน และทุกๆคนก็สวยมากทั้งนั้น และคนสุดท้องนี้นับได้ว่าเป็นคนที่สวยที่สุด คืนวันหนึ่งขณะที่พายุพัด ก็มีเสียงเคาะประตูขึ้นมา พ่อลุกขึ้นไปเปิดประตูก็พบกับหมีขาวตัวใหญ่ยืนอยู่ หมีพูดว่า ไม่ต้องตกใจ ฉันไม่ได้มาทำร้าย ฉันเพียงแต่อยากจะมาขอลูกสาวคนสุดท้องของท่าน และฉันจะทำให้ครอบครัวของท่านร่ำรวย พ่อได้ยินดังนั้นก็ตอบว่า ขอเวลาให้ลูกฉันเตรียมตัวสักเจ็ดวัน วันที่เจ็ดท่านจงมาใหม่ แล้วพ่อก็ได้เล่าให้ทุกคนฟัง แลซซี่ลูกสาวคนสุดท้องยินดีที่จะยอมไปอยู่กับหมีขาว เพื่อให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุข พอถึงวันที่เจ็ด หมีขาวก็มาตามนัด แลซซี่ร่ำลาพ่อแม่และพี่ๆ แล้วก็ขึ้นหลังหมีขาว หมีขาวบอกให้แลซซี่เกาะหลังให้แน่นๆ แล้วหมีขาวก็พาแลซซี่ไปที่ปราสาทแห่งหนึ่ง ที่ปราสาทมีข้าวของเครื่องใช้เป็นเงินและทองทั้งนั้น หมีขาวมอบกระดิ่งเงินเล็กให้แลซซี่ และบอกว่า ถ้าเจ้าต้องการอะไรก็ให้สั่นกระดิ่ง เมื่อแลซซี่ต้องการอาหาร พอสั่นกระดิ่ง อาหารก็จะปรากฏขึ้น เมื่อแลซซี่จะเข้านอน พอสั่นกระดิ่ง ก็จะมีเตียงนอนสองเตียง เมื่อแลซซี่เข้าไปนอน แล้วก็ปิดไฟ หมีขาวจะถอดขนหมีออก แล้วก็ไปนอนที่อีกเตียง แต่พอสว่าง หมีก็จะออกไป แล้วก็จะเป็นเช่นนี้อยู่ทุกวันทุกคืน แลซซี่อยู่ในปราสาทด้วยความสุข แต่พอนานเข้า แลซซี่ก็เกิดอาการเหงา คิดถึงพ่อแม่และพี่ๆ หมีขาวจึงบอกกับแลซซี่ว่า จะพาแลซซี่ไปเยี่ยมพ่อแม่และพี่ๆ แต่แลซซี่จะต้องสัญญาว่าจะไม่อยู่กับแม่ตามลำพัง แลซซี่ก็ให้สัญญา เมื่อหมีขาวพาแลซซี่ไปเยี่ยมที่บ้าน ซึ่งขณะนี้เป็นตึกใหญ่โตสวยงาม พ่อแม่และพี่ๆทุกคนดีใจที่ได้เห็นแลซซี่ หมีขาวบอกว่าจะมารับแลซซี่ตอนเย็น แล้วก็ได้ย้ำถึงสัญญา แลซซี่จึงตอบว่า ข้าไม่ลืมแน่นอน แล้วหมีขาวก็จากไป แลซซี่ดีใจที่เห็นทุกๆคนมีความสุขจากความมั่งคั่งที่หมีขาวมอบให้ ทั้งวันก็พูดคุยกันอย่างมีความสุข พอตอนบ่าย แม่ก็ชวนให้แลซซี่ขึ้นไปคุยที่ห้องนอนชั้นบน แลซซี่ลืมสัญญาจึงขึ้นไปคุยกับแม่ตามลำพัง แม่ก็ได้ถามถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ปราสาท เมื่อแลซซี่เล่าว่าตอนกลางคืนจะมีคนมานอนที่อีกเตียงหนึ่ง แต่ก็มองไม่เห็นว่าหน้าตาเป็นอย่างไร เพราะมืดมาก แม่ได้ฟังดังนั้นจึงให้เทียนไขมา และบอกให้จุดดูตอนกลางคืน แต่จะต้องระวังอย่าให้เทียนไขหยด แลซซี่ก็เอาเทียนไขซ่อนไว้ที่กระเป๋า พอตกเย็นหมีขาวก็มารับแลซซี่กลับปราสาท ตกดึกคืนนั้น แลซซี่ก็จุดเทียนไขส่องดูชายที่นอนอีกเตียง ก็เห็นเป็นเจ้าชายหนุ่มที่งามมาก แลซซี่จึงเดินเข้าไปใกล้ แล้วก็ก้มลงดู ทันใดนั้น เทียนก็หยดที่เสื้อของเจ้าชายหมีขาวสามจุด เจ้าชายหมีขาวตื่นขึ้น และร้องด้วยความเสียใจว่า เธอทำอะไรนี่ โชคร้ายเกิดกับเราทั้งสองแล้ว นี่เธออดทนอยู่ถึงหนึ่งปี ฉันก็จะเป็นอิสระแล้ว แม่เลี้ยงของฉันเป็นแม่มด แล้วก็ได้สาปให้ฉันเป็นหมีขาวในตอนกลางวัน แล้วก็เป็นคนตอนกลางคืน แต่นี่เธอมาทำอย่างนี้ ฉันก็ต้องกลับไปอยู่กับแม่เลี้ยงที่ปราสาทตะวันออกของพระอาทิตย์ ตะวันตกของพระจันทร์ และจะต้องแต่งงานกับเจ้าหญิงจมูกยาว โอ้ ไม่น่าเลย แลซี่จึงถามว่า ฉันจะติดตามท่านไปได้หรือไม่ เจ้าชายหมีขาวตอบว่า ไม่ได้หรอก ถ้าเธออยากจะพบฉัน เธอจะต้องพยายามหาทางไปที่ปราสาทตะวันออกของพระอาทิตย์ ตะวันตกของพระจันทร์ ลาก่อน ทันใดนั้น เจ้าชายหมีขาวก็หายไป ปราสาทเองก็หายไปด้วย แลซี่ก็อยู่ในชุดเสื้อผ้าเก่าที่ใส่มาในวันแรก เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ แลซี่จึงเสียใจมาก แต่ก็ตั้งใจว่าจะต้องตามไปพบเจ้าชายหมีขาวให้ได้ นางจึงเดินทางไปจนกระทั่งมาพบหญิงชราผู้หนึ่ง นั่งอยู่ใต้ต้นไม้และโยนลูกแอปเปิลทองเล่น แลซี่เข้าไปถาม คุณยาย คุณยายขา ช่วยบอกทางไปปราสาทตะวันออกของพระอาทิตย์ ตะวันตกของพระจันทร์ให้หลานด้วยเถิด หญิงชราตอบว่า ยายไม่รู้จักหรอก แต่ลองขี่ม้าของยายไปถามเพื่อนของยายก็แล้วกัน เมื่อไปถึงแล้วก็สะกิดที่หูซ้ายของม้า ม้าก็จะกลับมาหายายเอง อ๋อ ยายจะให้แอปเปิลทองหลานไปด้วย แลซซี่ขอบคุณหญิงชราแล้วก็ขึ้นม้าไป เดินทางหลายวันทีเดียวจึงพบหญิงชราอีกผู้หนึ่ง ซึ่งนั่งหวีผมด้วยหวีทองคำ แลซซี่จึงลงจากม้าและสะกิดที่หูซ้ายของม้า ม้าก็วิ่งกลับไป แลซซี่เข้าไปหาหญิงชราแล้วถามว่า คุณยาย คุณยายขา ช่วยบอกทางไปปราสาทตะวันออกของพระอาทิตย์ ตะวันตกของพระจันทร์ให้หลานด้วยเถิดค่ะ หญิงชราตอบว่า ยายไม่รู้จักหรอก แต่ลองขี่ม้าของยายไปถามเพื่อนของยายก็แล้วกัน ไปถึงแล้วก็สะกิดที่หูซ้ายของม้า ม้าก็จะกลับมาหายายเอง อ้อ ยายจะให้หวีทองหลานไปด้วย แลซซี่ขอบคุณหญิงชราแล้วก็ขึ้นม้าตัวที่สองไป เดินทางหลายสัปดาห์ทีเดียว จึงพบหญิงชราอีกผู้หนึ่ง นั่งปั่นฝ้ายด้วยเข็มปั่นฝ้ายทอง แลซซี่ลงจากม้าแล้วสะกิดที่หูซ้ายของม้า ม้าก็วิ่งกลับไป แลซซี่เข้าไปหาหญิงชราแล้วถามว่า คุณยายขา คุณยายขา ช่วยบอกทางไปปราสาทตะวันออกของพระอาทิตย์ ตะวันตกของพระจันทร์ให้หลานด้วยเถิดค่ะ หญิงชราตอบว่า ยายไม่รู้จักหรอก แต่ลองขี่ม้าของยายไปถามลมตะวันออก เขาอาจจะรู้จัก เมื่อไปถึงแล้วก็สะกิดที่หูซ้ายของม้า ม้าก็จะกลับมาหายายเอง อ้อ ยายจะให้เข็มปั่นฝ้ายทองหลานไปด้วย แลซซี่ขอบคุณหญิงชราแล้วขึ้นม้าตัวที่สามไป เธอเดินทางเป็นเวลาหลายวันหลายสัปดาห์ทีเดียว จึงได้ถึงบ้านของลมตะวันออก แลซซี่จึงสะกิดหูซ้ายของม้า ม้าก็วิ่งกลับไป แลซซี่เข้าไปถามลมตะวันออกว่า คุณตาลมตะวันออกขา ช่วยบอกทางไปปราสาทตะวันออกของพระอาทิตย์ ตะวันตกของพระจันทร์ให้หลานด้วยเถิดค่ะ ลมตะวันออกตอบว่า ตาเคยได้ยินชื่อปราสาทนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน เราลองไปถามพี่ชายของตาลมตะวันตกดู ว่าแล้ว ลมตะวันออกก็ให้แลซซี่นั่งหลัง แล้วพัดไปที่บ้านของลมตะวันตก เมื่อถึงบ้านของลมตะวันตกก็ถามถึงปราสาทตะวันออกของพระอาทิตย์ ตะวันตกของพระจันทร์ ลมตะวันตกก็ไม่รู้จัก แต่ยินดีจะช่วยพาแลซซี่ไป ลมตะวันออกจึงลากลับ แลซซี่จึงขึ้นนั่งหลังลมตะวันตกไปที่บ้านของลมใต้ ลมตะวันตกพาแลซซี่เดินทางเป็นเวลาหลายวันหลายสัปดาห์ จึงถึงบ้านของลมใต้ เมื่อถึงบ้านของลมใต้ และถามถึงปราสาทตะวันออกของพระอาทิตย์ ตะวันตกของพระจันทร์ ลมใต้ก็ไม่รู้จัก แต่ยินดีจะช่วยพาแลซซี่ไปพบลมเหนือ พี่ชายคนโต และลมตะวันตกก็ลากลับ จากนั้นแลซซี่ก็ขึ้นนั่งหลังของลมใต้ไปที่บ้านของลมเหนือ ลมใต้พาแลซซี่เดินทางเป็นเวลาหลายวันหลายสัปดาห์ จึงถึงบ้านของลมเหนือ ที่นี่มีอากาศหนาวเย็นมาก ลมใต้ถามลมเหนือว่า รู้จักปราสาทตะวันออกของพระอาทิตย์ ตะวันตกของพระจันทร์หรือไม่ ลมเหนือบอกว่า รู้จัก ลมใต้จึงขอให้ช่วยพาแลซซี่ไป แล้วลมใต้ก็ลากลับไป ลมเหนือให้แลซซี่นั่งหลัง แล้วพัดพาเดินทางต่อไปอีก เวลาหลายวันหลายสัปดาห์ จึงถึงปราสาทตะวันออกของพระอาทิตย์ ตะวันตกของพระจันทร์ ที่อยู่ติดริมทะเล แลซซี่ได้ขอบคุณลมเหนือแล้ว ลมเหนือก็พัดลอยกลับไป แลซซี่นั่งอยู่ใต้หน้าต่างของปราสาท โยนแอปเปิลทองเล่น เจ้าหญิงจมูกยาวเปิดหน้าต่างมาเห็นเข้าก็อยากได้แอปเปิลทอง จึงขอซื้อแอปเปิลทองของแลซซี่ แลซซี่จึงบอกว่าไม่ขาย แต่จะให้ลูกแอปเปิลทอง ถ้าเจ้าหญิงอนุญาตให้เข้าไปอยู่กับเจ้าชายหมีขาวหนึ่งคืน เจ้าหญิงจมูกยาวจึงตกลง แลซซี่จึงมอบแอปเปิลทองให้เจ้าหญิงจมูกยาว แล้วคืนนั้น แลซซี่ก็ได้อยู่กับเจ้าชายหมีขาว แต่เจ้าชายนอนหลับสนิท แลซซี่จะปลุกเท่าไหร่ จะร้องเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น พอตอนเช้าเจ้าหญิงจมูกยาวก็มาไล่แลซซี่ออกไป พอตอนกลางวัน แลซซี่ไปนั่งที่ใต้หน้าต่างของปราสาทอีก แล้วก็หวีผมด้วยหวีทองคำ เจ้าหญิงจมูกยาวเปิดหน้าต่างมาเห็นเข้าก็อยากได้หวีทองคำ จึงขอซื้อหวีทองคำจากแลซซี่ แลซซี่บอกว่าไม่ขาย แต่จะให้หวีทองคำ ถ้าเจ้าหญิงอนุญาตให้ไปอยู่กับเจ้าชายหมีขาวอีกหนึ่งคืน เจ้าหญิงจมูกยาวจึงตอบตกลง แล้วแลซซี่จึงมอบหวีทองคำให้เจ้าหญิงจมูกยาว แล้วคืนนั้นแลซซี่ก็ได้อยู่กับเจ้าชายหมีขาว แต่เจ้าชายนอนหลับสนิท แลซซี่จะปลุกเท่าไหร่จะร้องเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น พอตอนเช้าเจ้าหญิงจมูกยาวก็มาไล่แลซซี่ออกไป ตอนกลางวัน แลซซี่ไปนั่งที่ใต้หน้าต่างปราสาทอีก แล้วก็นั่งปั่นฝ้ายด้วยเข็มปั่นฝ้ายทองคำ เจ้าหญิงจมูกยาวเปิดหน้าต่างมาเห็นเข้าก็อยากได้เข็มปั่นฝ้ายทอง ขอซื้อเข็มปั่นฝ้ายทองจากแลซซี่ แลซซี่บอกว่าไม่ขาย แต่จะให้เข็มปั่นฝ้ายทอง ถ้าเจ้าหญิงอนุญาตให้อยู่กับเจ้าชายหมีขาวหนึ่งคืน เจ้าหญิงจมูกยาวจึงตอบตกลง แลซซี่จึงมอบเข็มปั่นฝ้ายทองให้เจ้าหญิง ชาวบ้านที่ถูกแม่มดจับมาขังไว้ที่ปราสาทเห็นแลซซี่มาพบเจ้าชายหมีขาวถึงสองคืน จะร้องเรียกเท่าไหร่เจ้าชายก็ไม่ตื่น ชาวบ้านก็แอบมาเล่าให้เจ้าชายหมีขาวฟัง ตอนเย็น เมื่อเจ้าหญิงจมูกยาวนำยานอนหลับมาให้เจ้าชายหมีขาว เจ้าชายก็แกล้งทำเป็นดื่มแล้วแอบเททิ้งไป คืนนั้นเมื่อแลซซี่เข้ามา เจ้าชายก็นั่งคอยอยู่ แลซซี่ดีใจมาก เล่าให้ฟังว่าเธอได้เดินทางมาอย่างไร เจ้าชายหมีขาวบอกว่า เธอมาพอดีทีเดียว เพราะพรุ่งนี้ฉันจะต้องเข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าหญิงจมูกยาว ฉันจะขอให้คนที่จะเป็นเจ้าสาวของฉัน ซักเสื้อเชิ้ตที่เปื้อนเทียนสามจุด ซึ่งใครๆนอกจากเธอก็คงทำไม่ได้ แลซี่ก็รับคำ ในวันรุ่งขึ้นเป็นวันแต่งงานของเจ้าชายหมีขาว เจ้าชายจึงบอกแม่มดว่า คนที่จะเป็นเจ้าสาวของเจ้าชาย ควรจะซักเสื้อเชิ้ตของเจ้าชายให้สะอาดได้ แม่มดจึงให้เจ้าหญิงจมูกยาว ซักเสื้อเชิ้ตของเจ้าชาย แต่ยิ่งซักก็ยิ่งดำสกปรก แม่มดเข้าช่วยก็ยิ่งสกปรกมากขึ้น เจ้าชายจึงชี้ไปที่แลซี่ ให้แลซี่มาซัก พอแลซี่ได้ซักเสื้อเชิ้ตก็ขาวสะอาด เจ้าชายจึงประกาศว่าจะแต่งงานกับแลซี่ แม่มดและเจ้าหญิงจมูกยาวโกรธมาก โกรธจนตัวระเบิดแตกตายไปทั้งคู่ ส่วนเจ้าชายหมีขาวก็พาแลซี่และชาวบ้านที่ถูกแม่มดจับตัวมา กลับไปอยู่ที่บ้านเมืองด้วยความสุข นิทานนอร์เวย์